สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุชจะพาเพื่อนๆทำเมนูมัทฉะมูสเค้กนะคะ สอดไส้บลูเบอรี่นะคะ เป็นเค้กที่มีกลิ่นหอมชาเขียวมากๆเลยนะคะ รสสัมผัสเนียนนุ่มละมุนมากๆเลย แล้วก็เป็นเค้กที่ไม่ต้องง้อเตาอบเลยนะคะ ทำง่ายมาก เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำเนยที่ละลายไว้นะคะ เทลงไปบนแครกเกอร์ที่เราบดละเอียดไว้นะคะ แล้วก็นำตะกร้อมือนะคะ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปกรุใส่พิมพ์นะคะ ตักขึ้นมาสองช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ กรุใส่พิมพ์ให้ครบทุกพิมพ์นะคะ สองช้อนโต๊ะพูนๆ จากนั้นเราก็จะกดให้แน่นๆนะคะ กดให้แน่นๆเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาทำส่วนเนื้อมูสกันนะคะ เทไข่แดงลงไป เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ จากนั้นเราก็จะนำตะกร้อมือนะคะ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ให้ไข่แดงเป็นเนื้อเนียนละลายเข้ากับน้ำตาลเลยนะคะ ให้ได้เนื้อเนียนประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมส่วนของนมนะคะ นมนะคะเราจะนำเข้าเวฟพออุ่นๆนะคะ แล้วก็ เทแป้งข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้แป้งข้าวโพดละลายดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้นะคะ อ่า แล้วเราก็มาถึงส่วนที่เป็นพระเอกของเราแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือผงชาเขียว วันนี้นะคะเราจะใช้ผงชาเขียวยี่ห้อของ Queen Bakery นะคะ อ่า ผงชาเขียวเราจะใช้เพียงแค่ หก กรัมเท่านั้นเองนะคะ เพราะผงชาเขียวยี่ห้อนี้เขามีความเข้มข้นแล้วก็หอมมากนะคะ แล้วก็ได้สีธรรมชาติด้วยนะคะ ผงชาเขียวของ Queen Bakery นะคะ เป็นผงชาเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลานำมาผสมนะคะ จะได้สีที่เป็นธรรมชาติ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาซองละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะนำผงชาเขียวนะคะ มาละลายกับน้ำอุ่นค่ะ เทน้ำอุ่นลงไปได้เลย แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ คนให้ผงชาเขียวละลายดีเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะนำส่วนนมที่ละลายแป้งข้าวโพดไว้นะคะ เทลงไปในหม้อของไข่แดงได้เลยค่ะ เทลงไปให้หมดแล้วใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดเตาค่ะ เปิดเตาใช้ไฟที่อ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดคนนะ คนให้ได้จนข้นหนืดนะคะ แล้วก็ ยกลงจากเตาค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ตักแผ่นเจลาตินนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ ตักออกมาจากน้ำเย็นได้เลยค่ะ เจลาตินนะคะ แช่ในน้ำเย็นนะคะ ประมาณสิบนาทีก็พอนะคะ อ่า ตักออกมาให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะ บีบน้ำเขาออกให้แห้งนะคะ บีบน้ำออกก่อนนะคะ ค่อยเติมลงไปที่หม้อนะคะ อ่ากดกดน้ำเทออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ แล้วใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้แผ่นเจลาตินละลายนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะเติมผงชาเขียวลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ในขณะที่เท อ่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ สีเขียวสวยเป็นแบบธรรมชาติเลยนะคะ สีเขาจะไม่เข้มมากนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตีส่วนที่เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ใช้แค่ speed กลางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เราจะตีให้ได้ระดับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับตั้งยอดอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมส่วนผสมที่พักไว้นะคะ เทลงไปในวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเนียนเข้ากันเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ในขณะที่คนนะคะ ได้เนื้อเนียนระดับนี้เสร็จแล้วเราก็นำไปเทใส่พิมพ์ ของแครกเกอร์ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ เทลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเติมส่วนที่เป็นแยมบลูเบอรี่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ เทเนื้อมูสปิดหน้าทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เติมให้ครบทุกพิมพ์นะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เรียบเนียนสวยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอมูสเราเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำส่วน layer ที่สามนะคะ อ่านำ white choc นะคะ มาละลายกับวิปปิ้งครีมอุ่นนะคะ คนให้ละลายดีเลยนะคะ พอละลายดีแล้วเราก็จะนำผงชาเขียวของควีนเบเกอรี่เหมือนเดิมนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้ผงชาเขียวละลายเข้ากันดีเลยนะคะ คนให้ผงชาเขียวละลายเสร็จแล้ว เราก็จะเติมแผ่นเจลาตินที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ เทลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ อ่า พอคนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปราดบนหน้ามูสที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ขั้นตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ เอามาเคลือบที่หน้าขนมชั้นที่สามนะคะ เป็นชั้นพระเอกของเรานั่นเองนะคะ กลิ่นหอมชาเขียวชัดเจนมาก เทให้ครบทุกหน้าเสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น สามสิบ นาทีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็นำมาตกแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มัทฉะมูสเค้กของเราหน้าตาสวย หน้าตาน่าทานไหมคะ ทานคู่กับแยมบลูเบอรี่นะคะ รสชาติอร่อยละมุนเข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ